สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มาแล้วครับผมกับลุงโบ้ Channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้องลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำซั่วข้าวปุ้นครับมื้อนี้ซั่วข้าวปุ้นบ้านๆนะครับพี่น้อง นี่ครับพร้อมกับเล็บมือนางพร้อมครับพี่น้องผักแกล้มเฮาก็มีชีลาวต้นหอมนะครับเนาะมีแตงครับมีถั่วมีแล้วก็มีถั่วพูครับพี่น้อง มีน้องชายมานั่งนำคือเก่าครับพี่น้อง
โอ้
<laughs> เผ็ดๆครับมื้อนี้แซ่บแฮงครับ แบบว่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง เมนูต้อนรับปีใหม่แบบว่าเป็นกับแกล้มเนาะครับพี่น้อง โอ้ขอโทษหลายๆเด้อครับพี่น้องมีเสียงอันลูกสาวลูกสาวน้อยของลุงโบ้ไห้แทรกแม่งหน่อยครับ <laughs> เอ้าน้อง
ครับผม
ลุยเลย นี่ครับข้าวปุ้นซาวเด้อครับพี่น้องพี่อยู่ข้างล่างนี่บักหลายครับพ่อแม่พี่น้องอาจสิแนมบ่เห็นเนาะครับเนาะพี่เล็บมือนางครับ นี่ครับมันถาดมันอยากลุบๆจักหน่อยครับพี่น้องอืม
ใช่ไหมโบเนาะ
เอาเอา
ครับผม
จัดเลยน้องสู่พ่อแม่พี่น้องเฮากินคือเก่าครับ นี่ข้าวปุ้นมันบ้านครับมีเห็ดเข็มนำครับพี่น้อง นี่ขออนุญาตใส่มือนะครับ
คำใหญ่เนาะลุงโบเนาะ
แม่นเอาเลยน้องบ่ต้องเกรงใจอ้ายอืมอืมอืมเอาถ้วยรองก่อนครับพี่น้องเนี่ยเอาเลยน้อง
ครับผม
ตักเลยเบ้ยเทิงเผ็ดพี่น้องนี่ อืม กินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง มือหยุมซะเลยครับ
ไว้กินโดนลุงโบ้เนาะนี่เนาะ
นั่น อืม
ใช้มือลุงโบ้เนาะ
แม่น
สมบ่ทัน
อืม
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง <coughs> เล็บมือนางครับ
ยอดนะลุงเนาะ
ครับ คนรวมเลยเนาะ
ครับผม
เนี่ย ถาดบักใหญ่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ถนัดคือมือครับ ต้องใช้มือหยุมโลด
ตอนยาวลุงเนาะ
แม่น กินหลายๆคนครับแซ่บ นี่หยุมให้เลยจั่งซี้ อืม ครับพี่น้อง อืม อืม ผักเลยเนาะ
อืม
เอา แซ่บครับ เมนูนี้ครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับ ซั่วข้าวปุ้นใส่เล็บมือนางครับพี่น้อง บวกกับเห็ดเข็มนิดนึงครับ สุดยอดครับ เต็มถาดบักใหญ่แต่ว่าเกือบเบิดเนาะครับพี่น้อง เพราะว่ากินสองคนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ลุงโบต้องขออำลาพาจากไปก่อนเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงโบนำในเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้อง ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ อืม ผักเลยเนาะ
อืม
เอา แซ่บครับ เมนูนี้ครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับ ซั่วข้าวปุ้นใส่เล็บมือนางครับพี่น้อง บวกกับเห็ดเข็มนิดนึงครับ สุดยอดครับ เต็มถาดบักใหญ่แต่ว่าเกือบเบิดเนาะครับพี่น้องเพราะว่ากินสองคนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ลุงโบต้องขออำลาพาจากไปก่อนเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงโบนำในเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้อง ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ